โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ย กาวนี่ดีมากเลยอะ วายใบชุดพวกนี้หน่อยว่ะ พี่ปอเปี๊ยะหนูใส่สี่ชุดอะหนูยำรวมกันเลยอะ แบบเป็นฟีลว่าชุดแรกปุ๊บ คือชุดแรกเนี่ยจะรวมทั้งหมด4ชุด เดินปุ๊บชุดแรกถอดแบบ1ชิ้นเสร็จเดินชุด2มันคือการ mix มัน match กันพี่ปอเปี๊ยะ มีลูกเล่นลำพูนมีลูกเล่นนะคะ มีลูกเล่นนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้พูดจริง ใครอยากรู้ใครอยากเห็นของจริงให้มาดูหน้างานนะคะซื้อบัตรได้เลย อย่าลืมเข้าด้อมกันนะอุ้ยเจ็บมากเลยกาวคือแน่นมาก โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ้ยขนตาแต้ออกแล้ว โอ้ย ให้ละ ก็นั่นน่ะสิกาวตาช้างหรือเปล่า โอ้ยกาวอันนี้คือติดทนจริง อ๋อ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นขนตาจริงโซแบมหรือเปล่า โอ๊ย โอ๊ย อ่ะพรุ่งนี้ไม่ติดขนตาก็คือไม่เหลือขนตาแล้ว บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกหมดละเจ็บมากเลย พรุ่งนี้ไม่มีขนตาให้ปัดแล้วนะคะเพราะหลุดออกมาหมดละ น้อยลงต้องทำเช่นไรบอกฉันสิว่ารักเธอ ปากแดงก็ไม่แย่นะเนี่ย ก็สวยนะ ว่าไป โอ้คันหัว แก้ผมก่อน สวยสวยมาตลอด เจ็บเลยอ่ะ ใครคะ ใครมา มีคนมาขอห้องเหรอ ใครเอ่ย อู้ ตะคริวกินอ้าวคีย์การ์ดไม่ได้เหรอ
เอามาแต่ว่า
อ๋อ
ขี้เกียจ
เสร็จแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
มีน้ามาแล้ว มาแล้ว
นี่โซแบมได้อันนี้ด้วย เพราะว่า
ได้อะไรอ่ะ
นี่บอกว่าอยากได้สีนี้แล้วเปิดมาเป็นสีนี้จริง
โอ้ยโชคดีอ่ะ อุ้ยสวย
น่ารักไหม
เฮ้ยน่ารัก
ไม่รู้เหมือนกันคือตัวอะไร
น่ารัก
รู้แต่ว่าน่ารัก
มีน่าพี่จะบอกว่าถ้าของพี่อ่ะ มันเยอะมากๆอ่ะ ถ้ามันเลยไปอ่ะ
เลยมาเลย เดี๋ยวนี้ช่วย
ถล่มมาฝั่งนี้เลยนะ เพราะตอนนี้
เดี๋ยวจะช่วยใช้
เครียดแล้ว ใช่ได้เลย ตอนนี้มันเยอะมากทุกคนมันเยอะจริงๆ
ช่วยใช้ช่วยเสิร์ฟ โอ้ยเสียดายตังค์ถูกต้อง
อะ
สระผมเหรอ
สะ
วาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็น feel แบบสบาย
พรุ่งนี้นี่มัดผม ก็เลยจะไม่ได้สระ
ๆมาแล้วมาแล้ว โหละสากกว่าจะแห้งอีกอะ ประเด็นอะ นาเนียฮัลโหล นาเนีย
อ่างทองลูกมา
เออเลิศสบายสบายเท่ากับ จริงๆ จริงๆสบายสบายจริงๆ ไม่เชื่อหรอ พูดจริงนะนี่
น่ารักอะ อันนี้คือชุดสบายๆถูกไหม เนี่ย
เฮ้ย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  spoil ไม่ได้นะ
สบายยัง
อันนี้คือสับขาหลอก
เอาไปอันนี้ป่ะแขวนไหมแขวนให้
ได้ได้ค่ะ
อย่ามองนะทุกคน ห้ามเห็น อันนี้คือ
เหมือนนกอะตอนเนี้ย เหมือนนกเลย เอ้ยสรุปพรุ่งนี้กี่โมงอะ
8 โมง
จริงปะเนี่ย
จริง
หา
จริงพรุ่งนี้8 โมง
หา
ใช่ พรุ่งนี้8 โมงเขาไม่ได้บอกเหรอ
ยังไม่ได้อ่านกลุ่มเลย
เออพรุ่งนี้8 โมงใช่ไหม
อ่ะ เปลี่ยนเวลา พรุ่งนี้8 โมง งั้นก็ต้องตื่นแต่งหน้าแต่พรุ่งนี้แต่งเบาอ่ะ
ไม่แต่ว่าพรุ่งนี้เขาบอกแล้วว่า มันเป็นการซ้อมไง
ใช่
ไปซ้อมแบบว่าไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้ แต่ว่าต้องแบบไม่น่าสดแค่นั้นแหละ
พี่แต่งเบา
หนูก็แต่ง อาจจะไม่แต่งอะไรเยอะเลยด้วยซ้ำเออก็จริง
แต่เบาเราไม่เท่ากันนะ <laughs> คือเราต้องลงไปถ่ายรูปก็สักเดี๋ยว ข้างล่างสัก 7:30ค่ะเดี๋ยวไปข้างล่าง 7:30ล้อหมุน8 โมง ตื่น 7:30เสร็จ ตื่น6 โมงทัน ถ้าแต่งเบา มันเยอะมากเลยอ่ะ พรุ่งนี้เตรียมของไปเลยไหมหรือว่าให้พี่เนียงเอาไปให้
ชุดตามมาค่ะ ต้องตามมา
เฮ้ยคนขึ้นมาจากไหนเนี่ย
ต้องตามมาแหละแบกคนเดียวไม่ไหวจริง
ไม่เต็มพรุ่งนี้เบาจริงๆพรุ่งนี้ซ้อม ชุดเสิร์ฟตอนเช้าก็คือเบาๆ
ๆใช่พรุ่งนี้ไปซ้อมนะคะทุกคน
เบา เบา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 พูดจริงๆ
เพราะว่าช่วงรอบเย็นเราเสิร์ฟกันแบบหนักแน่
ตอนเย็นคือรู้เรื่องอ่ะให้ไปดูหน้างานทุกคน
ตอนเย็นคือเจอเลย
เพราะว่าจะแต่งอะไร คอสเพลย์ โอ้ย เยอะ blocking ซ้อมทั้งหมดกี่ชุดอะ
สองชุดแล้วแต่ว่ามันยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ซ้อมเลย
สอง จริงเหรอยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมด
ยากปะ
ไม่ยาก แค่ต้องจำทางเดินแค่นั้นแหละ
อุ้ยด้อมจะเต็มแล้วค่ะจาย ว้ายเข้าไวมาก เร็ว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 ทุกคน รีบไปเข้าด้อมเร็ว เข้าด้อมก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะคะเดี๋ยวเต็มแล้วนะคะ พรุ่งนี้ ถ้าไม่เข้าตอนนี้พรุ่งนี้เต็มแล้วแน่ๆเชื่อหนู เชื่อหนู รีบเข้าเลย จะทำอะไรเนี่ย
อืม งงอ่ะ
เลือกไม่ถูกเลยอะ
อุ้ยแป้นหาย
เช็ดหน้ามันเป็นเช็ดแบบอันเนี้ย อะไรนะ บาร์มาทุกคนมันต้องเป็นในห้องน้ำอ่ะงั้นหนูจัดของก่อนนะ ทุกคนฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ